เรื่องราวของศอฮะบะฮ์ ญุลัยบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สะท้อนถึงคุณค่าของความเมตตา ความเสมอภาค และการให้เกียรติในศาสนาอิสลาม แม้ว่าท่านญุลัยบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู จะไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงในด้านฐานะหรือเชื้อสาย แต่ชีวิตของเขาแสดงให้เห็นถึงการยอมรับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และถูกยกย่องผ่านความศรัทธาและการเสียสละของเขา ท่านญุลัยบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู เป็นหนึ่งในบรรดาศอฮะบะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อาศัยอยู่ในเมืองมาดีนะห์ เขาไม่มีชื่อเสียงในด้านตระกูล หรือฐานะทางสังคม ญุไลบีบไม่ใช่ชื่อจริงของเขา แต่เป็นฉายาที่หมายถึงคนตัวเล็กหรือคนแคระ ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะร่างกายที่เตี้ย และอาจมีรูปลักษณ์ที่ไม่น่าดึงดูดในสายตาคนทั่วไป เขาไม่มีครอบครัวที่แน่ชัด ไม่ทราบที่มาของบิดามารดา ซึ่งในสังคมอาหรับยุคนั้นที่ให้ความสำคัญกับเชื้อสาย เขาถูกมองว่าเป็นคนต่ำต้อยและไม่มีเกียรติ อย่างไรก็ตาม ท่านญุไลบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา เขาเข้ารับอิสลามและอุทิศตนเพื่อรับใช้ท่านนบีและศาสนาของอัลลอฮ์ เขามักอยู่ใกล้ชิดท่านนบี และเข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อปกป้องศาสนาอิสลาม หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นที่จดจำในชีวิตของท่านญุไลบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู คือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แสดงความเมตตาและช่วยเหลือเขาในเรื่องการแต่งงาน จากหะดีษซอฮีฮ์มุสลิม รายงานจากท่านอบูบัสซะห์อันอัสลามี รอฎิยัลลอฮุอันฮู เล่าว่า ญุไลบีบ เป็นศอฮะบะฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้รับการยกย่องจากผู้คน ท่านนบีถามเขาว่า เจ้ามีความต้องการจะแต่งงานหรือไม่ ญุไลบีบตอบว่า ใครจะยอมแต่งงานกับฉันเล่า โอท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีกล่าวว่า ฉันจะหาคู่ให้เจ้า จากนั้น ท่านนบีได้ไปขอหญิงสาวจากกลุ่มอันซอรให้ญุไลบีบ โดยกล่าวว่า ฉันต้องการหญิงสาวที่มีเกียรติจากพวกท่าน ชาวอันซอรตอบว่า เราจะทำตามและให้เกียรติท่าน แต่เมื่อท่านนบีบอกว่า เป็นการขอให้ญุไลบีบ พวกเขากลับลังเล และบอกว่าจะต้องปรึกษาแม่ของหญิงสาวก่อน แม่ของนางเมื่อรู้ว่าเป็นญุไลบีบ ไม่ใช่ตัวท่านนบี ก็ปฏิเสธ แต่ลูกสาวของนางกลับกล่าวว่า ช้าก่อน แท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้จัดการให้ฉัน ฉันยินดีในสิ่งที่ท่านรอซูลยินดี นางยินดีที่จะแต่งงานกับผู้ที่ท่านรอซูลของอัลลอฮ์เลือกให้ คำตอบของนางแสดงถึงความศรัทธาและการยอมรับในคำสั่งของท่านนบี ซึ่งสะท้อนถึงโองการในอัลกุรอานที่ว่า ไม่บังควรแก่ผู้ศรัทธาชายและผู้ศรัทธาหญิง เมื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้กำหนดกิจการใดแล้ว สำหรับพวกเขาไม่มีทางเลือกในเรื่องของพวกเขา และผู้ใดไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้ว แน่นอนเขาได้หลงผิดอย่างชัดแจ้ง การแต่งงานครั้งนี้สำเร็จลงด้วยความเมตตาของท่านนบี และความยินยอมของหญิงสาว ทำให้ท่านญุลัยบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู มีครอบครัวและสถานะในสังคม ซึ่งเป็นตัวอย่างของการที่อิสลามให้เกียรติทุกคน โดยไม่คำนึงถึงชาติกำเนิด ต่อมาท่านญุไลบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู แสดงความกล้าหาญและความเสียสละ เขาได้ออกไปรบพร้อมท่านนบีในสงครามหนึ่ง เขาต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อปกป้องศาสนาอิสลาม และเสียชีวิตในสนามรบ เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาที่หลุมศพของเขาและกล่าวว่า เขาคือส่วนหนึ่งของฉัน และฉันคือส่วนหนึ่งของเขาถึง3ครั้ง พร้อมกับดูอาว่า โอ้อัลลอฮ์ เขาคือส่วนหนึ่งของฉัน และฉันคือส่วนหนึ่งของเขา โปรดพอพระทัยต่อเขาเถิด เพราะฉันพอใจในตัวเขาแล้ว แม้ว่าท่านญุลัยบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู จะไม่มีสถานะในสายตาคนทั่วไป แต่ความศรัทธาและความกล้าหาญทำให้เขาได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์และท่านนบี เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เราไม่ควรตัดสินใครจากชาติกำเนิดหรือรูปลักษณ์ แต่จากความศรัทธาและการกระทำที่ดีต่างหากที่สำคัญ เรื่องราวของท่านญุไลบีบ รอฎิยัลลอฮุอันฮู จึงเป็นแรงบันดาลใจให้มุสลิมทุกคน มองเห็นคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น ผ่านสายตาของความศรัทธา ไม่ใช่ผ่านมาตรฐานของทางโลก และแสดงให้เห็นว่าการยอมรับจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งสิ้น